สรุปภาวะตลาดคริปโท การเข้าโหมดของความกลัวสุดขีด ในตลาดฟาดหนักค่ำคืนศุกร์ วันนี้ตลาดคริปโททั่วโลกเข้าโหมดของความกลัวสุดขีด การว่าวตลาดฟาดหนักฉับพลันค่ำวันศุกร์ผลจากการประกาศขึ้นภาษีจีน 100% ที่ซัดและสินทรัพย์เสี่ยงหุ้นคริปโท ความกลัวที่เป็นสัญลักษณ์ของความกลัวสุดขีด Extreme Fear ที่คะแนน 24 จากวานนี้ กลัว Fear ที่คะแนน 27 และจากสัปดาห์ก่อนที่ โลภ Greed ที่คะแนน 74 บิตคอยน์ซื้อขายอยู่เหนือ 111,000 ดอลลาร์ณขณะรายงาน และในรอบ 24 ชั่วโมงทำจุดสูงสุดที่ 112,500 ดอลลาร์ และต่ำสุดที่ 19,561 ดอลลาร์ฟื้นขึ้นมาจากต่ำสุดของเมื่อวานที่ 102,000 ดอลลาร์ ภาพรวมของตลาดเริ่มกลับมีสีเขียวประปรายหลังค่ำคืนศุกร์ที่ 10 ตุลาคมต่อเนื่องมาถึงเช้าวันเสาร์จึงมีความเชื่อมโยงว่าเป็นการขายของวิทยาโค https://www.defense.com/crypto/news/crypto-mad-liquidation-630b-trump-china-tariff ที่เหนือกว่า 1.6 ล้านราย3ล้างพอร์ตวันเดียว รวม 1.9 หมื่นล้านดอลลาร์ ตลาดทุนทั่วโลก รวมทั้งคริปโทแพนิคอย่างรุนแรง หลังประกาศของโดนัลด์ ทรัมป์ที่จะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนเป็น 100% ทำให้เกิดความตึงเครียดหนักขึ้นในด้านความสัมพันธ์ระหว่างสองมหาอำนาจ BNB ฟื้นตัวมากกว่าเพื่อนราคาบวก 6% ดีดกลับขึ้นมาเหนือ 1,000 ดอลลาร์ณขณะรายงาน และในรอบ 24 ชั่วโมงทำจุดสูงสุดที่ 860 ดอลลาร์เมื่อคืนศุกร์ มูลค่าตลาดรวม 3.73 ล้านล้านดอลลาร์ลดลง 9.81% มูลค่าการซื้อขายในรอบ 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 4.52 แสนล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 119% ส่วนแบ่งตลาดของบิตคอยน์ 60% ส่วนอีเธอเรียม 12.3%